แต่ไหน
อ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุณลำใยพระสมเด็จวันนี้เรามาดูนี่ทีมกลางวันครับ
ไม่วอร์มนะ
สุวรรณภูมิ
เอาเลยนะไม่วอร์ม
เอาไปแล้วครับไม่วอร์มก็ไปเลยหนึ่งแล้ว โอ้
อุ้ยพูดไปดีกว่าโอ้ มวยแท้มาแล้ว
ไปสู่โน่นเลย
มาแล้วครับ
ไปสู่มุมโน้น
บอกไปนั่งสูบอยู่ไหนล้มมาทางนี้ได้
พร้อมยัง เห็นไหมไม่ว่าแต่ผมแต่ไหนก็บอกด้วย
สวยจ้าเอาสวยจ้าสวยจ้ามันเยอะหลังนะหลังหลัง
<laughs>
โอ้ยมาบุญไหวยังอีก โอ้ยกินกับเขาไม่ได้หรอกยา
เออนั่นแหละ เตะทิ้งไปเลย
โอ้ย
เยอะขนาดเลยวะ สองนะ
อยู่กับตันให้ดีครับหมายเลขสิบครับ พงศกรโผไป โอ้ย <laughs> โอ้ ใช้มือ <laughs> เปล่า โอ้ย
สองสอง
ผิดกติกาครับใช้มือครับโอ้โห โอ้ยหมายเลขสิบหมายเลขสิบบทแรงครับ <laughs> โขกไม่ไปครับโอ้โหสุดยอดดีสนุก คู่นี้สุดยอดครับ หมายเลขสิบ อยู่ด้วยกันได้ทั้งคู่แล้วฝากกลับซ้ายกลับขวาโอ้
โอ้ยเดียวเลย
วันนี้ช่องเจ็ดมา วันนี้ช่องเจ็ดมา
มีด้วย
โอ้ไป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 ลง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 
แขนหัก
โอ้แล้ว หายยัง
ผ่าตัดเพิ่งออกมาได้สอง
เหรอโอ้
มันขาเกี่ยวเน็ต
อืม
หัวหลุด แขน
หักเลย ไม่เป็นไรเตะทั้งขาหักเลยแหละ
เดี๋ยวให้หายดีก่อน
ครับผมขอบคุณครับ
สวยเลย เฮ้ยเฮ้ย เอา
เขาเรียกไว้เขาเรียกไว้แต่เบิ้ง เออเป็นเลย
ว่ามันแข็งแต่หัวได้หำก็แข็งนี่
หัว ย่านมันแข็งอยู่หำอ่ะ มันเป็นกระดันแล้ว แข็งนี่มันเป็นกระดัน
แข็งตลอดนี่ เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
โอ้ย
ด้วย เฮ้ยยังยังยัง มาแล้ว
โอ้โหหมดแล้วครับอ่ะมาดูมาดูพี่วง ดูพี่สวงเสิร์ฟไปแล้วครับโอ้โห พี่สวงมากมา ออก
แน่นอนแต่ว่า โอ้จริงด้วยวะ ดีมากนะผม
อ่าพี่สวงเสิร์ฟ
แปดหกนะครับไป
โอ้ เออ โอ้นี่พี่สวงเสิร์ฟไปแล้วหมายเลขสิบครับวันนี้สิบสามเบอร์ลงไปเลยครับหมายเลขเดียวกันด้วยครับ กัปตันเจอกัปตันครับวันนี้
โอ้สุดยอดเลยป๋า กินแท่งใส่แท่งหัวงัดหน้างัดหลัง สุดยอดนะครับ ออกกันจ้า เฮ้ย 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 ซ้ำเศร้ามาเรียบร้อย เรียบร้อย อ่า ครับมาเนี่ยตาเลยลอย
แล้วพี่สวงเสิร์ฟครับมาดูเสิร์ฟสวย
ไปตรงไป เอาเลยมาแล้วมาแล้ว เอาสวยสวยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาหลังหลังมา เออหัวไป เอาไปเลยมันงามมาเลยครับ เออไปแล้ว เอาดิวะไปแล้ว สองเจ็ดสองเจ็ด ไป ไป เย้ ไปแล้วครับ
แค่นี้ก็พอแล้ว
ขาไปดูก่อน
ขามันจะบุญหรอ
สามแปดสามแปดไปตรงขึ้นสี่กันสองเมตรขึ้นสี่ไปเลยขึ้นขยมไหมครับเออ ขยมไป แปด เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนี่ต้องอย่างนี้ จับลูกอย่างเดียว เสียกับลูกนี่ละมั้งที่ไหน จับลูกอย่างเดียวทีนี้จับลูกให้อยู่ โอ้เสียจังลูกเลยเสียนี่ เออ โอ้มันก็สุดเท่านั้นแหละครับ เออ เออเรียบร้อยจ้า
เอาแล้วฝั่งโน้นเปลี่ยนข้างแล้วเปลี่ยนข้างอีกครับ เปล่าครับเปล่า โอ้โหสู้กันแบบมันยิบเลยครับคู่นี้ไม่ธรรมดาครับเอา โอ้ โอ้โหสุดยอดครับ สามกัปตันเจอกันโอ้ยสุดยอดครับ
แรงจะตายลูกแบบนี้
โอ้ โอ้โหพลิกเน็ต โอ้โหพลิกเน็ตเลยครับ โอ้ยใช้มือเลย เปล่าครับเปล่า อ๋อครับ เอาละคมก็น่าดูครับสามกัปตันครับวันนี้สิบเบอร์สิบทั้งคู่ เอาละ
เรียบร้อยแล้ว
พี่ อ่าพี่สวงโซครับ
สี่ทั้งคู่นะฮะได้สี่ทั้งคู่ โอ้ย
อย่างนี้นะ มาเร็วก็ไปเร็ว
มาเร็วเก็บเลยครับ โอ้ยห่างเลยเหมือนกัน
หกสี่ มันมันหมดเวลาท่านแล้วครับ
ข่มกันน่าดูคู่นี้
เออเรียบร้อยก็ได้สวยสวยมาแล้วมาแล้ว
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
มันหมดรองท่านแล้วครับ หมดเวลาท่านแล้วครับ
แปดสี่เดียวครับเดียว สวยไอ้ใส่กันเลย เฮ้ยแล้วมา สวย ใจเย็น เฮ้ย เป้ง เอาไหวโดนครับไปแล้ว ห้าเก้า ห้าเก้า
ไปไหนวะ
แล้วป๊อก ป๊อกห้า ห้า สวยไอ้ ข้ามไปเลี้ยว โอ้ยเดี๋ยวแผลครับ สวยเอาแม่ คนหลับ
โอ้
เดี๋ยวเสือบอกนะ ไปแรงไปจะออกเมื่อกี้เนี่ยไม่ลงแรง ได้ สวย แปด ศูนย์ ออกอีกแล้วออกอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมดแรงครับหมดแรงสู้กัน
เรียบร้อยแล้ว เท่าไหร่เก้าศูนย์ ไปไปเสิร์ฟอย่างเดียว
เขาตามมาจนทัน
สวย ไปสาม มาแล้วครับ ไปสาม
โอ้ยกับเพื่อน
ศูนย์เท่ากันไปเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นกันใหม่นะจ๊ะไม่มีอะไรกันนะจ๊ะ
สวยครับ
พร้อมเนี่ย
จัดการ
ไปแล้ว
ไป
คุยกันครับคุยกันเอาแล้ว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 
ไป
ศูนย์ ไปเลยตะวันว่าต้องหา
เอา
เอาดิล่ะ
รักก็ดี รักก็ดีรักก็ดี สองศูนย์ สามเมตรตะวงสามเมตรรวด
ไป
เออ เออ
สอง เฮ้ย จิไปสายฮะ ไป เฮ้ย เฮ้ย เราวะเอาเราวะ เอาเราวะ สามศูนย์สามหนึ่งสามหนึ่งเดี๋ยวไปกินไปเดี๋ยวไปสี่กัน สามหนึ่ง สองแล้ว นี่แล้วลูกเดียวนะรีบทำจบแล้วครับนาย ไม่ให้เกมตามไปเข้า
เขียวเขียวเสียงกันเลยว่ะ เออ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้
สองสี่
มาได้ ยังวันเกมเว้ยเปิดไปดิชอบไว้สั้นแล้ว
สองที
ตามไปเร็ว ตามมา
อย่าไปยุ่งของเขาสิ
เอ๊ะบอก
จะบอกนะ
จะบอกแล้ว
เออ
มันเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีเลยเนี่ย
จบแล้วครับนายจบแล้วครับนาย
โอเคกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
มานั่งอยู่แล้ว
นี่หมดแรงครับ โอ้เลยจะหมดแรงแล้วเบอร์สิบหมายเลขอำเภออำนวย นี่หมายเลขเสียพี่พงศกรนี่สุดยอดครับ
ครับ
จับมากัน
โอ้โหกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่สวงครับหมายเลขสิบเช่นเดียวกันสามสิบวันนี้เจอกันครับโอ้โหนี่สุดยอดเลยทีมสุวรรณภูมิกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับ อ่านี่พี่อำนวยหมดแรงไปแล้วครับนี่นั่งเรียบร้อยแล้วครับนี่ หมดแรงเลยเล่นจะหมดแรงเลยครับนี่
เอ้ยของไม่ก็ได้
แล้วสามเส้นรวดเลยเมื่อกี้เนี่ย
เออมีสามเซตรวดเลยเลยเออ
ว่าว่ากันเนี่ยล่ะ
ทุกวันเลยนะ
เพราะว่าเล่นน้ำเนี่ยล่ะ
อ๋อไม่ต้องเรียนดอกคนสามเซตกับสี่ซื้อ
ว่าได้ว่าเล่นน้ำนะ
เออมันแพ้หลายโพดแพ้หลายโพดเนี่ย เออ เอา ออกไปว่า เอา
เอาบ่เนี่ยเอาบ่เอาน้ำบ่
เอาโอ้ยเอาไหนเนาะ ยกกันเลยไปละกระชับมิตรไป
เยี่ยมเขามาวะ
เออ ไปไปเลยน้องเนื้อไปก่อน
บอกบอก
จะหาวแล้วนะ ค่าจอดรถเนี่ยมีไว้อะไรยังอ่ะไม่ใช่ไหน
ยัง
นั่นออกบ่ ห้าบาทเนี่ย
สองเอ้ยน่าเกลียด
ลูกนี้ลูกนี้
ลงเส้นพอดี
ต้องเส้นดังบึ๊บไปนึง
ต้องเส้นดังบุก
รับเลยออกไม่ออกใส่ไปเลยเพื่อความบันเทิง
เสียงบ่มวน งานใกล้เคียงรับเลยออกจากมันห่างไอ้เด้ นั่น ตัวเจ้าของบ้านเนี่ย เอาก่อนเลยมาเลย
เสียบอก โอ้ยวางไปสองลูกแล้วสองศูนย์
ว้าว
ลูกที่เสียบอก
<laughs>
สองศูนย์
บ่ถือคอนเซ็นต์มาเหมือนกัน นี่ นิ่งเนี่ยโอ้ยมันกระสุนเท่านั้นแหละครับ โอ้ยงูเสือไหม
มันจะไปได้ยังไงวะ
บาดว่ายมันต้องเรียนมาได้หมดเนี่ย มันต้องเรียนมาเนี่ยต้องไปเรียนโรงเรียนกีฬาหมดเนี่ย โอ้ยสวย โดดดิจ้าปูเว้ยกระสุนเท่านั้นแหละครับอ่ะเรียบร้อย
ลงครับโอ้
ตอนนี้ก็ซ้ำเศร้ามาเหมือนกัน
เยี่ยมเยี่ยมแก้แก้ด้วยผมจะตั้งมาแล้วแก้ด้วย
โอ้เมื่อย
พี่ทำมาเลยพี่จะทำอะไรพี่ทำไปเถอะ
เออเล่นไปเลยตามถนัดน่ะ ไม่ต้องไปเก่ง
เสียดายเหนื่อยเสียดายเหนื่อยแล้ว
เออ เล่นไปโลดถนัดแบบไหนก็เล่นไป ต้องไปฝืนมัน เออเอาละ เออเดี๋ยวมันดีไปเอง เล่นไปเล่นไปบอกแล้วเล่น
หมดแรง
โอ้เออ
<laughs> นั่งกุมกระมับเลยครับหมดแรงเลย
โอ้มันก็เท่านั้นแหละครับ
เจอลูกทีม <laughs> หมดแรงเลยพ่อใหญ่เอา
โอ้สุดยอดเลย เล่นเป็นธรรมชาติไว้สั่นล่ะ
โอ้หมดแรงนั่งหมดแรงกุมขมับเลย
มากก็โยกไป
สองสาม
ปัดโทปัดโทปัดโท
ถนัดแบบนั้นก็เล่นไปสวยแล้ว
สงสัยคุยดีด้วยไม่ได้แล้วเนี่ย สวยดีเราห้อน
สวยแล้วครับประมาณ
เดือดออกครับ
สิบแปดโมงแล้วครับสวยแล้ว
สามลูกไม่ได้ยิงไปสามคน สองสาม
สวยงามเบสแตกแล้ว
ยัย
สนามตะกร้อ
โอ้ เสียเลยสิคิดว่าบ้านจังสี่ครับ
สอง
อ้าว
เอากรรมการนับสี่สอง
สี่สองว่ะโอ้ไปนับดังเลยวะ สี่สองนะครับใส่ก็ได้โอ้สุดยอดเลยโป๊ะไปโอ้ยตรงไหน
โอ้
โอ้
ฝีมือสูตรจริงๆลูกสูตรลูกสูตร
คาดสีเลยวะ มั่นใจนะ
หนึ่งในร้อย
หนึ่งในร้อยครับ
สามสี่
ยอดแล้ว เลยครับแตก ล้างจ้าแตกไม่แตก
โอ้
เขาเศร้าแล้ว นะไปดูแลหกโมงครึ่ง ยังไงฮะ วันหยุดมัดมือนอนอุ้ยไม่ได้ผ่านไปเลยวะ
ห้าสาม
หลวงแล้วกำลังไหน
เฮ้ย
ไหว
โอ้
หกสาม ใช้ตะวงก็เดียวชนะแล้ว
แมนบอลถึงเข้าร้อยแล้วเนี่ย
กาแฟยนตะวงก็ไม่ต้น
อ่านึกหันกันต้องวงนี่เราเรียนงานเรา
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ แน่ตัวถือว่าดี
ล่างสังหรณ์
บิ๊กแมนเตะได้ถือว่าสุดยอดแล้ว
เจ็ดสาม
โอ้ขึ้นมาฟังเลย ไม่ได้เรื่องแล้ว
ไม่ได้
เฮ้ย
เจ็ด
เฮ้ย มองบ่ทัน ไปตลงไปตามไป ตามไปตามไปโอ้หนึ่งหันมันขนาดเลยปะ ไฟแลบเลยหนึ่งหันไฟแลบเลยเนาะ
ไปแล้วไปแล้ว
ว่ามันคุณมิน เอฟ สิบหกไปแล้ว
สวยงาม
ดี ดีสวัสดีเดี๋ยวพุ่งดี เอาสบาย แหลมไปหน่อยนึง
แปดสี่
ตกใจเลยยกดีๆยกให้มันเออค่อยๆเย็นๆเออ ต้องบ้า
แปดสี่
ปล่อยปล่อย สวยพูดนะพูดเอานี่ตกลง
ปล่อยครับปล่อยแน่โอ้
เกมไปเลย เก้าสี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรียมนครสวรรค์เข้าไปผมมีปัญหาครับ เรียบร้อยไปออกไปเลย เอาดวงเรียบร้อยเลยเดี๋ยว
อย่านึกแค่เขาตะวัดก็เห็นเขาตะวัด
มันก็ขยยังวะมันก็ขยยังวะไป
สี่เจ็ด
เหนียวยังวะ
สิบเอ็ด แปดสี่
ปลาหลุดบินด้วย เฮ้ย ว่าใจหลายนะ ว่าใจหลาย เฮ้ย มาเราสุดยอดพัฒนาหลาย
เฮ้ยเราถึงรู้ถึงมองแล้ว
นับล่อศูนย์ไม่หนึ่งนะศูนย์นะ
เออนับล่อเลยมัน
ลงไป
เราเห็นไหนห้าซื้อไปไหน
ห้าแต่นี่มันห้าจากไหน
เนี่ย อันเราไปยังกับพวกข้ากันเด็กหัวเนี่ย
เก็บมาเลย มา เก็บมาเลย
เอาทำไมไม่ตามอีกลูก
โอ้รับสุดยอดแล้ว
เดี๋ยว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 ลูกที่ไพ่ของลูกของเอาไปเลย
โอ้ยมือ โอเคครับ เอาละเปลี่ยนตัวแล้ว โอ้โห
อยู่นั่น
โอ้โหนี่สามโอ้โหสาม
รู้เรื่องนะ
โอ้โหสามสิบอยู่ด้วยกันเลยครับสามสิบ พี่สวงพงศกร อำนวยครับสามสิบเลยครับ กัปตันสามกัปตันอยู่ด้วยกันวันนี้ ดูดิ
ไหวสบายจ้า
มีอะไรไหม
มีไหม
ผมมีอยู่แล้ว
น้ำแปดขวด
ผมก็มีอยู่แล้ว
น้ำแปดขวด
เอางี้
แต่ผมไม่มีนะผมไม่มี
ต่างคนต่างมีช่วยกันซื้อเลย ผมเอา ไม่มี เอาชน
เดี๋ยวยังไม่มัดหัวล้าน
เอาเล่นไปเล่นไป เพื่อความบันเทิง
ไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอ โอ้ทีมเดียวกันเลยเนี่ยเขาเป็นชุดเลยเนี่ยทีมเนี่ย
เอาเดี๋ยวทีมนะครับ
เอาละครับเจอทีมสุวรรณภูมิเต็มๆแล้ววันนี้
ตามไปตามไปตามไป
โอ้โหยืนงงครับยืนงงเลยสามสามกัปตันยืนงงครับ นี่พงศกรอำนวยสวงครับนี่โอ้โหสามสิบอยู่ด้วยกันหมดเลยครับวันนี้ทีมสุวรรณภูมิสู้เต็มที่เอ้า
พี่เล่นอะไรของพี่ ทำดีๆหน่อย
ลองถนัดฝั่งนี้
หัวนี่เป็น มือสามนี่เป็นเอาเอา
สี่ศูนย์
เอาที่เราบอกว่าแล้ว
ดีแล้วนะ
แต้มต่อครับผม
ไม่มีคำว่าปานีนะ
เข้าที่แล้วเข้าที่ ไม่ใช่เข้าที่
เพลงเลย
เร็ว
โอ้ย
เนี่ยแต่ผมไม่โดดตาม
ผมชอบฝั่งไหนชอบฝั่งไหน มา ไป
ฝั่งนู้นมันจะไม่ถนัด
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ เรียบร้อย เออทำมันดีๆกว่านี้ลูกนี้
มันออกครับผมรับให้เฉยแล้วเมื่อกี้
โอ้โหส้นสวยครับลุงโอ้โห
เอาดูอยู่วะ
โอ้ยเหงื่อยังไม่ได้ออกเลยเฮ้ยพวกมันจะออกแล้ว
ห้ามออกศูนย์นะ ออกศูนย์ไม่ได้เราเบรก ออก เราเลี้ยงไว้ซื่อๆเบิ่งแล้วแล้วเก็บแต่นะ หมดเวลาของเขาแล้ว หมดเวลาของเขาแล้ว
ครับหมายเลขสิบ
หมดเวลาของเขาแล้วพี่ห้ามไปพอ
พี่อำนวยเสิร์ฟครับ
อ่าเจ้านั่นแหละ
เอาพี่หวง หวงเนี่ยเออ
โอ้ ยมาถูกทางนะจ๊ะ
เป็นไง
โอ้กระสุนเท่านั้นแหละครับ
ถ้าพี่เอาหัวโขกนี่ผมจะ เลิกเลยเมื่อกี้
โอ้ผมมาได้ขนาดนั้นนะ
โอ้ย
ทันได้ทันได้
วันนี้สงสัยไปสับต่อไหม โอ้
วันนี้พี่อำนวยหมดแรงครับ <laughs> หมดสภาพแล้ววันนี้
สงสัย ว่าได้จูดว่ะ
โอ้ย
<laughs>
อ่ะ อ่ะดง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 
ไม่มีอ่ะ ทำไมจะไม่มีอ่ะ
โอ้มีหางพอ โอ้
แล้วว่าแล้ว
ห้าคน สี่ ศูนย์
ครับ
แล้วมาทำไม แล้วมาทำไม
มาเตะเลยวะ
สามสี่ ห้าสาม มือมือขาลอกมือลอกขาอย่างเดียวอ่ะห้าสอง ไปเลยไปเลย
หกสอง
โอ้ย เออต่อต่อต่อ
เอาเห็นไหม ผมเปลี่ยนแต่หน้าบ้างครับด้วย เออ เออ มัดว่ะ
เอาเดี๋ยวพงศกรหมายเลขสิบอำนวยหมายเลขสิบสมงหมายเลขสิบครับสามสิบสามสิบอยู่ด้วยกันแล้วครับวันนี้ โอ้ อ่ามาดูเครื่องบินลงครับ
เอาวงเอาไว้เห็นปะ เอามา
โอเคครับจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณมากครับ
พ่อใหญ่สนายจับสาม
สวัสดีครับ